นี่ก็เป็นกล่อง ที่แม่ต่ายสั่งเนาะจ้ะ อันนี้สั่งจาก ประเทศโปแลนด์เนาะจ้ะมันจะมีบริษัทที่ทำงานร่วมกับของประเทศสวีเดนเนาะจ้ะแต่ของจะมาจากโปแลนด์เนาะ แม่ต่ายก็ค่อยเกือบประมาณ 2 อาทิตย์นี่แหละจ้ะแล้วก็จะได้ เก้าอี้นี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดที่นี่ ท่านผู้ชมก็รู้แล้วเนาะจ้ะว่า น้องแม่ต่ายเขาไป รับมาแทนแม่ต่ายเนาะจ้ะเนาะ ว่าอันนี้มันหนักมาก หนักเลยจ้ะพี่น้องนี่มีเก้าอี้อยู่ในนี่4ตัวแต่แม่ต่ายจะ ประกอบพรุ่งนี้หรือว่าจังใดก็ว่ากันเนาะจ้ะแต่ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้มันดึกแล้ว ถามว่า แม่ต่ายซื้อเท่าใด สี่เก้าอี้เนาะจ้ะ4ตัว อยู่ในราคา980พี่น้อง980โครน เนาะจ้ะเนาะ ก็4ตัว แล้วก็ถามว่า แล้วแม่ต่ายเอาเงินใดซื้อแม่ต่ายจะบอกเด้อจ้ะแม่ต่ายเอาเงินโบนัสที่แม่ต่ายได้รับมาที่แม่ต่ายทำงานนี่20กว่าปีเนาะจ้ะพี่น้องแล้วหนูยังบ่ทันได้ใช้ ยังบ่ใช้สิทธิ์นั่น ที่หนูเคยใช้สิทธิ์นั่นก็คือตอนช่วงหนูซื้อ รองเท้ากระเป๋าเนาะจ้ะ ตอนหน้าร้อนแล้วหลังจากนั้นหนูก็ คิดว่าหนูอาจจะซื้อเก้าอี้ช่วงตอนคริสต์มาสแต่มันก็ซื้อบ่ได้ยามเขามาส่งของมันเป็นการส่งของของจะมาน่ะพี่น้องส่วนมาก จะเข้ามาจาก ต่างประเทศเนาะจ้ะก็จะเข้าจันทร์ถึงศุกร์จังซี่น่ะ แล้วแม่ต่ายก็บ่ได้ว่างที่จะคอยรับของอีหยังจังซี่แม่นบ่ล่ะจ้ะ หรือไปรับของตอนที่แม่ต่ายที่ต้องฝึกงานต้องเรียนหลายสิ่งหลายอย่างเนาะจ้ะ มาที่นี่มันก็ถึงคราวแล้วเก้าอี้ก็เซลแล้วพี่น้องเอ้ยจักซ่อมหลายรอบแต่หนูก็ พาลูกอดทนมาตลอดนะจ้ะแต่อันนี้แม่ต่ายเอาสิทธิ์ ที่แม่ต่ายต้องได้รับเนาะจ้ะที่เคยทำงานมาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หนูจะเอามาใส่กับครอบครัวจ้ะคือซื้อเก้าอี้ใหม่ให้ครอบครัวเนาะจ้ะเอามาไว้อยู่ในครัวอีกต่างหากเนาะจ้ะเนาะ มาใส่ร่วมกัน แล้วบัดที่นี่ก็จะใส่อยู่ประมาณ3ตัวอีกตัวหนึ่งก็เอาไว้สำรองจ้ะ ยามแขกไปไทยมาอีหยังก็ว่ากันเนาะจ้ะ หรือว่ายามลูกใหญ่ลูกก็อยากเอาเก้าอี้ไปนั่งหม้องนั้นหม้องนี้อีหยังก็ว่ากัน แต่แม่ต่ายคิดว่าอันเก้าอี้นี่มันเป็นเก้าอี้โมเดิร์นพี่น้องคะมันเป็นเก้าอี้โมเดิร์น <laughs> แม่ต่ายจะอันประกอบได้บ่อันนั้นจังว่ากันแต่ หนูก็ทำสำเร็จเนาะนอกจากคือแบบว่า แล้วก็ต้อง ใช้เงินโบนัสนั่นก่อนมันจะหมดอายุเนาะจ้ะหนูก็ต้องรีบใช้พร้อมโอเคค่ะแต่ถามว่า เฮาได้ขอเงินนั่นโบนัสนั่นเป็นเงินสดได้บ่บ่ได้จ้ะเขาให้เป็นแค่เป็นเปอร์เซ็นต์การ์ด แค่ไปการ์ดซื้อแล้วเราจะไปเลือกทุกร้านบ่ได้มันจะมี กำหนดว่าให้ซื้อร้านใดได้แน่จั่งซี้นะพี่น้องคือแบบว่า มัน คือจั่งมันมัดตัวเราไว้ว่าให้ซื้อเฉพาะร้านนั้นร้านนี้อิหยังหลายสิ่งหลายอย่างจั่งซี้นะพี่น้องคะก็จะเป็นประมาณนั้นแต่หนูจะบ่ซื้อของที่ไม่จำเป็นหนูจะเอา เงินนั้นมาไว้ถ้าซื้อ เงินโบนัสที่แม่ทำงานมานี่เนาะจ้ะด้วยน้ำพักน้ำแรง เอาไว้ซื้อของเฉพาะจำเป็นเนาะจ้ะคือแบบว่า ก็เอาเงินอันนี้โบนัสนี้มาหมุนเพื่อซื้ออันนี้ แหน่เก้าอี้ถ้าหนูบ่ซื้อเอาเงินโบนัสนี้ซื้อหนูก็ต้องเอา ก็ต้องเก็บเงินหรือว่าก็ต้องซื้อเงินผ่อนจั่งซี้มันก็บ่ต่างกันเนาะจ้ะแต่หนูก็ คิดว่าแม่ต่ายทำสำเร็จให้ครอบครัวเนาะจ้ะซื้อเก้าอี้เข้าบ้านเนาะจ้ะคือแบบว่าเราก็บ่ได้ไปรบกวนผู้ใด เนาะจ้ะเนาะ เรื่องการเงินการ อิหยังจั่งซี้หรือว่า หลายๆเรื่องอะพี่น้องคะหนูจะพยายามทำให้แก้ปัญหาแก้ ให้มัน ทำให้เราได้แบบว่ารู้จัก ทำจั่งซี้มาตลอดน่ะพี่น้องบ่ต้องเว้า หลายเนาะจ้ะเนาะประมาณนี้ล่ะค่ะโอเคค่ะพี่น้องคะแม่ต่ายก็ขอจบคลิปส่ำนี้เพราะว่าจะเข้าไปนอนกับลูกแล้วเด้บัดนี้เพราะว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันเด้อจ้ะเด้อ จะดับไฟแล้วพี่น้องอยู่ในสภาพใส่ชุดนอนพี่น้องบ๊ายบายจ้า good night ฝันดีจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จะแกะกล่อง
Vänta.
อันนี้ก็แม่ต่ายเอาเงินโบนัสที่แม่ต่ายทำงานมาเนาะจ้ะ ก็ต้องรีบเอา ใช้เพราะว่าก่อนมันจะหมดอายุเนาะจ้ะแล้วก็ที่หนู หวังว่าอยากได้ เก้าอี้ในห้องครัวเพราะว่ามันก็โยกมันก็เซลแล้วมันก็ห่างแล้วเนาะจ้ะหนูก็ซ่อมซ่อมซ่อมอยู่ยามจะสั่งยามใดมันก็ต้องมาคอยรับจันทร์ถึงศุกร์ประมาณตอนเที่ยงอิหยังจั่งซี้มันก็ยากยามเราเรียนอิหยังจั่งซี้พร้อมจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะแล้วก็บัดทีนี้ถึงเวลาแล้วที่แม่ต่ายสั่งมาหนูก็เอาเงินอันนี้เนาะจ้ะที่หนูได้โบนัสจากที่ทำงานเก่า เอามาหมุนเนาะจ้ะนั่นล่ะค่ะ ก็คิดว่าซื้อเป็น ของขวัญชิ้นใหญ่ให้ครอบครัวเอามาใส่อยู่ใส่กินนำกันนี่ล่ะจ้ะ แต่ถ้าถามว่าโบนัสนะเขา
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ แต่ถามว่าเงินโบนัสนั้นเขาให้เป็นเงินบ่บ่จ้าเขาบ่ได้ให้เป็นเงินเขาให้เป็นเช็คเนาะจ้ะ แล้วก็บ่แม่นให้เป็นเช็ค จั่งซี้เลยจั่งซี้คือแบบว่าเขาจะให้เป็นเช็คคุณมีสิทธิ์ซื้อร้านอันนี้ได้มันเขาจะจำกัดว่า ว่าเราจะซื้อร้านใดได้แหน่จั่งซี้นะพี่น้องคะ ก็ส่ำว่า ก็ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แกะยากเนาะเต็บ
Oj.
Den försvann. โอ้กล่องใหญ่มาก
Man zippar.
นะคะ pinnarna อันนี้เป็นเก้าอี้โมเดลจ้ะพี่น้อง
Och den här sista.
โอ้ย Akta lite. แม่ยกเอง
Fyra sippar. Fyra stol.
เป็นสีเทาเนาะจ้ะ
Just där också.
Tack. เก่งมากเลยลูก
Och nu den
En i taget.
här. Varsågod mamma.
Så. นี่ก็ รางวัลชีวิตรางวัลจากการที่ทำงานมาจากพี่น้อง อุ้ย นี่ก็จะมีอยู่ นี่ก็จะเป็นขาเก้าอี้ Ben på stolarna här.
Ja. Det finns fyra stolar där.
Ja.
Ja, varsågod och prata. ผมพูดได้ไหมมาสัน
Det finns en pinne här.
Och sen är det två. Jag lägger här framme då.
Ja.
En och två.
Två pinnar.
En, två.
En,
Tre. ห่อหุ้มมาดีมีพลาสติกฟิล์มตรงนี้ด้วย
tre pinnar. Jag kan lägga.
Tre. Fyra. Fem.
Ja.
Sex.
Ja.
Sju. Åtta. Nio. 10. 11. 12. 13.
Oj.
14. 15, 16.
15, 16.
นี่ก็จะมีไม้อยู่ 16 ชิ้นค่ะ 16 แท่งเนาะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะเปิดกล่องต่อไป กล่องนี้ค่ะ ส่วนที่นั่งก็จะเป็นแบบนั้น โมเดล เสีย Ja, nu ska vi se. Den här. จะมีโครงไม้อยู่ หนึ่ง สอง en ถั่วอยู่สามโครงโอ้ดีจังเลยเขาต่อมาให้แล้วพี่น้อง สองอันนี้นี่ เขาเชื่อมต่อมาให้แล้วจ้ะ นี่ติดกันเลยนี่เขาเชื่อมต่อมาให้แล้ว ดีมากเลย Visa ท่านผู้ชมว่า har du där då? Då ska vi se. เป็นแบบนี้ค่ะ ดีจังเลยว่าเขาเชื่อมต่อมาให้แล้ว โรงงานนี่ดีค่ะแต่จริงเขาก็จะมีอยู่4โครงนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเขาจะ โอ๊ย förlåtลูก
Oj.
Vi ska dela lite på den. Så, organisera lite ลูกนะ Oj, ska vi se vad vi har här då. Oj, så många skruvar.
Skruvar.
En och två. โอ้เขาจะทำให้เป็นเซตเป็นเซตเลย
Tre.
หนึ่งเก้าอี้ก็จะมีอุปกรณ์ใส่ซัมนี่เขาจะมี4ถุง โอ้เขาเฮ็ดมาดีพี่น้องบ่ต้องจัดเรียงยากแต่เรียกว่าสิคันเนี่ยแบบนี้ โอเค นี่ค่ะเราก็จะมีแบบนี้